นุ้ยมั่นใจเลยว่าสาวๆทุกคนก็อยากที่จะมีผมสวยเงางามชุ่มชื่นกันอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือเวลาต้องทำผมเองที่บ้านทีไร ไดร์ผมออกมาไม่เคยได้ดั่งใจสักที โคนลีบแบนบ้าง ปลายชี้ฟูบ้าง แต่วันนี้นุ้ยมีเทคนิคในการไดร์ผมให้สวยเงางามมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำอุปกรณ์ในการไดร์กันก่อนเลย อันดับแรกก็คือไดร์เป่าผม Nano E รุ่น อี เอช เอ็น เอ หกห้า จาก Panasonic ที่มีหัวเป่าแบบกระจายลมสำหรับการเป่าแห้งอย่างรวดเร็ว หัวเป่าแบบปากแคบสำหรับเป่าเพื่อเซ็ตทรงผม และอย่างที่สามก็คือหัวเป่าแบบหวีกลมแบบนี้สำหรับผมดัดลอนค่ะ ลืมบอกไปเลย ไดร์เป่าผม Nano E รุ่น อี เอช เอ็น เอ หกห้า รุ่นนี้ จะมีอนุภาค Nano E ซึ่งเป็นประจุลบที่มีขนาดเล็กมากๆ เล็กกว่าไอน้ำถึงล้านเท่า เขามีช่องแยกปล่อย เพราะว่าจะได้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าการปล่อยออกมาจากช่องเดียวกันกับลมร้อน ก็เลยช่วยให้ความชุ่มชื่นแทรกซึมลึกถึงแกนเส้นผมและหนังศีรษะ ทำให้ผมชุ่มชื่น เรียบรื่น มีน้ำหนัก ดูสุขภาพดี โดยมีกำลังไฟที่ สองพัน วัตต์ รับรองผมแห้งเร็วแน่นอนค่ะ ในส่วนตัวของนุ้ยชอบดีไซน์ของเครื่องที่สวยทันสมัยน้ำหนักเบา แถมยังมีหัวเปลี่ยน สาม แบบ ปรับความแรงลมและอุณหภูมิได้ถึง สาม ระดับ พร้อมปุ่มลมเย็นเปลี่ยนได้ทันใจเลยล่ะค่ะ นุ้ยเริ่มใช้ไดร์เป่าผม Nano E รุ่น อี เอช เอ็น เอ หกห้า จาก Panasonic มาประมาณ สอง สัปดาห์แล้วค่ะ แต่ก่อนผมของนุ้ยจะแอบแห้งฟูหน่อย แต่พอได้เริ่มลองตั้งแต่ครั้งแรก ก็เห็นได้ชัดว่าผมสลวยอยู่ทรง ไม่ชี้ฟู ที่สำคัญเงางามขึ้น แถมยังเรียงตัวสวยดูมีน้ำหนักอีกด้วย แบบนี้นุ้ยก็สามารถเป่าผมได้โดยไม่ต้องกลัวผมเสียอีกต่อไปแล้วค่ะ สำหรับตอนนี้มาดูวิธีการไดร์ผมแบบง่ายๆของนุ้ยกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง เป่าผมโดยแค่ใช้มือสางๆผมให้หมาดๆก่อน สอง แบ่งผมออกเป็นสองส่วน คือส่วนเหนือใบหูและข้างล่างใบหู จากนั้นให้ค่อยๆแบ่ง section ของผมสำหรับไดร์ โดยอย่าให้ปริมาณผมเยอะหรือใหญ่กว่าหัวแปรง ใช้ไดร์ร้อนในการปรับหรือแต่งทรงผมตามต้องการ จากนั้นจึงใช้ไดร์เย็นในการ fix ผมเพื่อให้ทรงผมอยู่ทรง อย่าลืมไดร์ตรงขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการยกโคนให้ผมดูมี volume โดยไดร์ทั้งจากด้านหน้าและหลังผม ขั้นตอนนี้นุ้ยก็สลับร้อนเย็นเหมือนกันค่ะ ผมดูมีสุขภาพดีขึ้นหลังจากการทำ blow out แบบนี้ แทบจะไม่ต้องจัดแต่งทรงผมอื่นๆให้แฟนซีก็ดูสวยได้ เพื่อนๆอย่าลืมนำเคล็ดลับของนุ้ยไปใช้กันดูนะคะ และถ้าใครสนใจอยากลองใช้ ตอนนี้ Panasonic จัดโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อไดร์เป่าผม Panasonic Nano E รุ่นใดก็ได้ แถมฟรีผลิตภัณฑ์ความงามขนาดพกพาด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ วันนี้นุ้ยต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย